สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jchi Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ Jchi Garage ครับวันนี้เรามีการ เขาเรียกว่า up skill Giorno Go ED ของผมนะครับก็คือ เราจะทำเป็นรถ touring ซิ่งนะ ก็ได้ช่างมือดีมาจากปากช่อง อะไรของเราก็มาครบหมดแล้วนี่ก็เป็นชุด เราก็ไม่ได้ใช้อะไรที่แบบ เลือดหรูอะไรขนาดนั้นนะเน้นใช้งานที่มันใช้งานได้จริง ก็จะเป็น ชุดเสื้อสูบลูกสูบ60 มิล แล้วก็เป็น เรือนลิ้นเร่งแต่ง ก็ อะไรชุดข้างนั่นแหละ ที่เขาใช้กันน่ะ แล้วก็มีท่อ มีชุดหลังวาล์ว RG ก็เดี๋ยว มาลุยกันครับนี่ช่าง จริงๆอยากช่วยนะแต่กลัวเกะกะเขา นี่ครับเป็นสภาพรถแบบเดิมๆเลย มันเครื่อง กลางมาก ผมเดินไปหยิบกล้องมาแป๊บเดียวนะเอาจริงๆไม่ถึง4 นาที จากรถเป็นคันรถผมเหลืออยู่แค่นี้ โอ้ทำจวดโคตร
แต่ว่ามันเป็นสร้าง
โอ้จากรถเป็นคันนะ ไม่ถึง4 นาที skill ในการรื้อถือว่าใช้ได้นะเนี่ยเราเปิดคลิปมาเนี่ยกดถ่ายคลิปมาได้ประมาณแค่1 นาที 45 วินาที รถผมเป็นซากละ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตรื้อรถก่อนแล้วเดี๋ยว เป็นยังไง ตอนนี้เราก็ รื้อรถ เสร็จแล้วครับผม ก็เพิ่งไปทำ ฝามา ก็เดี๋ยวเราทำการ ทำโฟลฝากัน ก็เดี๋ยว ประกอบไปเรื่อยๆครับตอนแรกกะว่าแป๊บเดียวแต่ทีนี้ไปติดตรงขั้นตอน ในการต้องเอาฝาไปให้เขา ร้านเขาทำเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์นะ ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยครับ ลุย เดี๋ยวเรามาดูฝีมือในการเปิด นี่การขัดโฟ มุมสายตาเลยมุมนี้เป็นมุม ส่วนผมเหมือนเดิมครับทำอะไรไม่เป็น เราขี่อย่างเดียวครับเราเป็นนักขี่
หัวเทียนอะไรไปยาวเลย
หัวเทียนซิ่งอันนี้ทำอะไรดิช่าง
ทำที่สีฟ้า
สีฟ้าเป็นไงล่ะไม่ใช่กระจอกกระจอกนะนี่ไม่ใช่ย่อยๆนะนี่
วัดซีด้วย
เอาเท่บอกให้ประกอบพอมีแรงขี่เรียน
หยอดน้ำ
อันนี้ส่งกี่จีนี่คิดว่าเนี่ย
150 แล้ว
110 พอ
150เลย
110 G แม่งเอ้ยทำมือตั้งหลายบาทไอ้กู
แข็งเนาะ
110 G ใครสนใจนะครับ รับทำสวิตถึงบ้าน ราคา แพงหน่อยครับราคาแพงหน่อย แต่รถวิ่งแน่นอน
แต่ 4141
จวดแน่นอน
แมนยูนะ
เออนี่แมนดี
ใครไม่สะดวกไป
แมนไม่ใช่
ทำที่ร้านก็
เขียงหมุนลูกศรนะ
ที่บ้านมีพื้นที่ก็สามารถ
4231 สี่
ไปทำได้นะครับ
นี่แมนยูนะ
ใช่
ถ้า
โอ้เรานี่ไหมนะ
ก็สามารถนั่งรอรับได้เลยวันเดียววันเดียววันเดียวเสร็จ
อันนั้นเด็กน้อยกินเลย
แป๊บเดียวเลย
นี่ รับไม่ไหวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนรถติดเครื่องกันเลยผมขี้เกียจถ่ายแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จแล้วนะ แต่มันดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเทสให้ดู เริ่มเลยโคราชปากช่องเดี๋ยวเจอกัน วันนี้ขอตัวไปนอนกันนะจ๊ะ